สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Zenless Zone Zero นะครับสำหรับใน part นี้พามาชมแนวทางการเล่นตัวละคร Ellen Joe กันนะครับ ซึ่งคลิปรีวิวนี้นะครับจะอ้างอิงตามข้อมูล closed beta รอบที่ 2 นะครับ ซึ่งได้เปิดทดสอบในช่วงปลายปี 2566 นะครับ ตอนที่เกมเปิดจริงแล้วอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่ตรงกันนะครับ ยังไงก็รับชมเป็นไกด์แนวทางการเล่นก่อนได้นะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับสำหรับใครสนใจเติมเกมนะครับก็ฝากร้านเติมเกม Pay to Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน Line ผ่าน Facebook ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับสำหรับตัวละคร Ellen Joe นะครับจะเป็น agent ระดับ S นะครับ ซึ่งเป็น agent ที่สามารถหาได้จากการสุ่มกาชาแบบตู้จำกัดเวลาเท่านั้นนะครับ โดยการโจมตีของ Ellen Joe จะเป็นประเภท slash นะครับ แล้วก็สร้าง damage กายภาพผสมกับน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเมื่อสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งแล้วนะครับ จะสร้างเอฟเฟกต์2แบบก็คือแช่แข็งแล้วก็น้ำแข็งกัดนะครับ เอฟเฟกต์แช่แข็งจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อเอฟเฟกต์สิ้นสุดลงจะเกิดสถานะ shatter ด้วยนะครับ เป็นการระเบิดแล้วก็สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์น้ำแข็งกัดจะเป็นการลดพลังป้องกันธาตุน้ำแข็งของเป้าหมายลงนะครับ ต่อมามาดูรูปแบบการโจมตีของ Ellen Joe กันนะครับ โดยก่อนจะเข้าสู่การโจมตีนะครับ บริเวณซ้ายบนล่างรูปตัวละครของ Ellen Joe เนี่ยครับ จะมีเอฟเฟกต์อยู่ทั้งหมด 6 stack ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะเป็นการชาร์จแล้วก็เคลือบน้ำแข็งไปที่อาวุธของ Ellen Joe นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนธาตุการโจมตีจากกายภาพเป็นแบบน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันนะครับว่าสกิลไหนสามารถเก็บ stack Flash Freeze ได้บ้างนะครับ เรามาดูการโจมตีปกติของตัว Ellen Joe กันก่อนนะครับ ซึ่งการโจมตีปกติของ Ellen Joe จะเป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนธาตุการโจมตีปกติได้โดยการเก็บสถานะ Flash Freeze อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ โดยการโจมตีปกติจะมีทั้งหมด 3 ขั้นนะครับ ซึ่งในระหว่างการโจมตีขั้นที่3นะครับ ถ้าเกิดเรากดโจมตีค้างไว้หรือว่ากดโจมตีต่อเนื่องเนี่ย ก็จะเพิ่มระยะเวลาของท่าได้นะครับ ซึ่งเท่าที่เคยลองมานะครับ กดค้างจะค่อนข้างจับจังหวะยากนะครับ กดรัวๆไปเลยจะง่ายกว่านะครับ สกิลต่อมาคือการหลบหลีกหรือว่า dodge นะครับ ก็จะมีการหลบหลีก 2 แบบก็คือหลบหลีกแบบทั่วไปกับหลบหลีกแบบสมบูรณ์นะครับ หลบหลีกแบบสมบูรณ์ก็คือตอนที่เป้าหมายจะโจมตีแล้วเนี่ย แล้วเรากดหลบพอดีก็จะกลายเป็นหลบหลีกแบบสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเสียงเอฟเฟกต์จากการหลบหลีกจะเปลี่ยนไปแล้วก็จอจะมืดลงเล็กน้อยนะครับ ต่อมาเป็นสกิลหลบหลีกแบบพิเศษของตัว Ellen Joe โดยเฉพาะเลยครับก็คือการพุ่งตัวนะครับ ซึ่งถ้าเรากดหลบหลีกหรือว่ากด shift ค้างไว้ในคอมเนี่ย จะทำให้ตัว Ellen Joe เข้าสู่สถานะโรมมิ่งแล้วก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ท่านี้ได้โดยการกด 2 รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือกดหลบหลีกค้างไว้ครับ แบบที่ 2 ก็คือกดหลบหลีก 2 ครั้งที่ติดกันนะครับ โดยในระหว่างที่ตัวละครโรมมิ่งแล้วก็กดโจมตีเนี่ย จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบธาตุน้ำแข็งแล้วก็เก็บ stack Flash Freeze ได้ด้วยนะครับ ซึ่งท่าโจมตีนี้จะเป็น Dash Attack ของตัว Ellen Joe ครับ ชื่อว่า Arctic Ambush นะครับ วิธีการกดง่ายคือให้กดหลบหลีกค้างไว้เพื่อเข้าสู่สถานะโรมมิ่งก่อนนะครับ แล้วก็กดโจมตีนะครับ ซึ่งการโจมตีท่านี้จะช่วยเก็บ stack Flash Freeze ได้จำนวน 1 ขั้นต่อการโจมตี 1 ครั้งนะครับ ดูบริเวณด้านบนซ้ายใต้รูปตัวละครครับจะมีสถานะ Flash Freeze เพิ่มขึ้นมาตอนที่เราโจมตีนะครับ ทางนี้นะครับการโจมตี Arctic Ambush เนี่ยนะครับจะมีอีกแบบหนึ่งด้วยครับก็คือให้เรากดโจมตีค้างไว้ตอนที่เราเข้าสู่สถานะ roaming นะครับ ซึ่งการโจมตีท่านี้นะครับเอเลนจะชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยโจมตีนะครับซึ่งจะสามารถสร้าง damage ธาตุน้ำแข็งแล้วก็สามารถเก็บ stack Flash Freeze ได้ทั้งหมด 3 ขั้นเลยทันทีนะครับ จากเมื่อกี้ที่เรากดโจมตีเฉยๆไม่ได้กดค้างไว้ครับจะได้แค่1 stack เท่านั้นนะครับ แต่ทางนี้นะครับถ้าเกิดเราหลบหลีกแบบปกติไม่ได้กดค้างไว้นะครับแล้วเราก็กดโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการใช้ skill พุ่งโจมตีนะครับ ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายกายภาพแล้วก็ไม่สามารถเก็บ Flash Freeze ได้นะครับ หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับว่าเราสามารถเก็บ stack Flash Freeze ได้จากการกดหลบหลีกค้างไว้แล้วก็กดโจมตีนะครับทีนี้เรามาดูการโจมตีปกติหลังจากได้สถานะ Flash Freeze กันบ้างนะครับ ความแตกต่างก็คือตัวละครจะสร้าง damage เป็นแบบธาตุน้ำแข็งแล้วนะครับแล้วก็การโจมตีขั้นสุดท้ายเนี่ยตัวละครจะพุ่งทะลุผ่านตัวเป้าหมายไปแล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำแข็งต่อเนื่องนะครับ จากการโจมตีปกติตอนที่ไม่มี Flash Freeze เนี่ยนะครับมันจะไม่พุ่งทะลุนะครับ อีกหนึ่งการโจมตีแบบหลบหลีกก็คือการ Dash Attack ตอนที่อาวุธของเราเนี่ยเคลือบน้ำแข็งจากสถานะ Flash Freeze นะครับ ซึ่งทุกครั้งที่โจมตีก็จะเสีย Flash Freeze ไป1แต้มนะครับ ต่อมาเป็นการโจมตีแบบ Dodge Counter หรือว่าหลบหลีกสวนกลับนะครับ โดยถ้าเรากดหลบหลีกสมบูรณ์จากการหลบการโจมตีของเป้าหมายได้พอดีนะครับ แล้วเราก็กดโจมตีหลังจากหลบหลีกสมบูรณ์นะครับ เอเลนจะทะลวงผ่านศัตรูแล้วก็สร้าง damage เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งถ้าเรากดโจมตีค้างไว้ด้วยหลังจากหลบหลีกสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นชาร์จแล้วก็สามารถเก็บ stack Flash Freeze หลังจากโจมตีได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนการโจมตีของ Arctic Ambush ตอนชาร์จนั่นแหละครับ เพียงแค่รูปแบบ skill นี้จะเป็นการหลบหลีกสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็น skill พิเศษของเอเลนนะครับ skill แรกคือ Dip นะครับได้จากการกดตัว E ที่อยู่ที่คีย์บอร์ดหรือว่ากดโจมตีรูปดาวที่อยู่ขวาล่างนะครับ ตัวเอเลนจะใช้หางฟาดไปที่ศัตรู1ครั้งนะครับ สร้าง damage เป็นแบบธาตุน้ำแข็งนะครับ แต่หากเราเก็บค่าพลังงานเพียงพอจนปุ่มโจมตีรูปดาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูน้ำเงินนะครับ การโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็น skill พิเศษ EX นะครับ ซึ่งเอเลนจะสะบัดหางฟาดไป 2 ครั้งทันทีนะครับ แล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ นอกจากนี้นะครับยิ่งตัวละครเรามีพลังงานเพียงพอจนสามารถกด skill EX ได้ 2 ครั้งนะครับ เอเลนจะสะบัดหาง 2 ครั้งก่อนจากการโจมตี EX ครั้งแรกนะครับ แล้วก็การโจมตี EX ครั้งถัดไปจะกลายเป็นอัปเกรดหมุนตัวไปรอบๆ แล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้คือ skill พิเศษ EX ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 นะครับ จะเห็นว่าพลังงานด้านบนจะเสียไป 2 ครั้งนะครับ ดังนั้นท่านี้ต้องมีพลังงานเยอะๆหน่อยถึงจะใช้ได้นะครับ ต่อมาเป็นสกิลต่อเนื่องหรือว่า Chain Attack นะครับ ในตอนที่เราเล่นตัวละครอื่นอยู่ครับ แล้วก็กดสลับตัวนะครับ เอเลนจะลงสนามมาแล้วก็พุ่งตัวใส่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ใช้อาวุธพุ่งใส่ไปที่พื้น เพื่อสร้างพายุแล้วก็ทำความเสียหายธาตุน้ำแข็งออกไปรอบตัวนะครับ
さっさとやっちゃおう。
ลำดับต่อมาเป็นสกิล ultimate ของเอเลนโจนะครับ เมื่อเราเก็บค่า Decibel Rating จนถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ เราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้โดยกดที่รูปตัว Q หรือว่ากดที่ปุ่มสีทองๆที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับ โดยตัวเอเลนจะพุ่งมาจากกลางอากาศนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งออกไปรอบตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิล support นะครับ อันแรกก็คือ support เมื่อถูกโจมตีนะครับ โดยตอนที่เราเล่นตัวละครอื่นอยู่แล้วถูกโจมตีจน knockback นะครับ แล้วเรากดสลับตัวทันทีจะทำให้เอเลนเนี่ยเข้าสู่สนามแล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำแข็งไปที่เป้าหมายนะครับ ตอนที่โดน knockback ให้ดูที่ขวาล่างครับ จะมีปุ่ม assist ให้กดสลับตัวทันทีนะครับ อีกหนึ่งสกิล support ก็คือ assist follow up หรือว่า support จู่โจมนะครับ โดยในตอนที่เราเล่นตัวละครอื่นอยู่แล้วกดเปลี่ยนตัวตอนที่ถูกโจมตีนะครับ เอเลนจะลงมาในสนามแล้วก็ใช้อาวุธ parry นะครับ ซึ่งพลังจากการที่เรากดสลับตัวเพื่อ parry แล้วนะครับ แล้วเรากดโจมตีทันทีเนี่ยตัวเอเลนจะพุ่งใส่แล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำแข็งใส่เป้าหมายนะครับ
あんたも上の空。バイバイ。
และนี่ก็เป็นสกิลโจมตีทั้งหมดของตัวเอเลนโจนะครับ
おーい。
สำหรับตัว Agent เอเลนโจนะครับจะมี W Engine ที่เหมาะกับเธอโดยตรงด้วยนะครับ W Engine นั้นชื่อว่า Deep Sea Visitor นะครับ ซึ่งรูปลักษณ์ของมันก็จะเป็นปลาฉลามเหมือนกับตัวเอเลนโจเลยนะครับ คุณสมบัติของ Engine นี้ก็คือจะเพิ่มโบนัส Attack เพิ่มขึ้น 20% นะครับ และเมื่อทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์แช่แข็งแล้วนะครับ จะเพิ่ม Critical Rate อีก 27% เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์แช่แข็งก็จะมาจากตัวละครที่โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งเท่านั้น อย่างเช่นตัวของไลเคออน มิยาบิ แล้วก็โซคาคุนะครับ ต่อมานะครับเป็นพรสวรรค์หรือว่า talent ของเอเลนโจนะครับ โดย talent จะมีตั้งแต่ระดับ A ถึงระดับ F นะครับ แล้วก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่เรากดกาชาแล้วก็ได้ตัวซ้ำนะครับ ซึ่งรายละเอียด talent อ้างอิงตามตอน Closed Beta รอบที่ 2 ของเกม Zenless Zone Zero นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังนะครับ สำหรับ Talent A นะครับ เมื่อเอเลนหรือว่าตัวละครที่เป็นสายน้ำแข็งเหมือนกันเนี่ยทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์แช่แข็งได้แล้วนะครับ จะทำให้ตัวเอเลนเนี่ยได้สถานะ Flash Freeze Charge จำนวน 3 แต้มนะครับ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ Quick Charge ด้วยนะครับ Flash Freeze Charge ก็คือเอฟเฟกต์ buff ที่ทำให้อาวุธเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วน Quick Charge ก็คือตอนที่พุ่งโจมตี Arctic Ambush แล้วนะครับ มันจะใช้เวลาชาร์จน้อยลงนะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้จะมี cooldown 1วินาทีนะครับ ลำดับต่อมา Talent B นะครับ เมื่อใช้แล้วใช้กรรไกรโจมตีอย่างรุนแรงนะครับ ตัวกรรไกรก็คืออาวุธของ Ellen Joe นะครับ โดยระหว่างที่ตัว Ellen Joe เนี่ยพุ่งโจมตีแบบ Arctic Ambush นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%นะครับ Arctic Ambush ก็คือการกดหลบหลีกค้างไว้แล้วก็กดโจมตีนะครับ ซึ่ง Talent B ของตัว Ellen Joe นะครับจะทำให้ท่านี้แรงขึ้นอีก 50%นะครับ นอกจากนี้นะครับใน Talent B เนี่ยถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็งอยู่ด้วยเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 100%ด้วยนะครับพูดง่ายก็คือถ้าเกิดศัตรูติดสถานะแช่แข็งจะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ ลำดับต่อมาเป็น Talent C Cat นะครับ อันนี้จะได้แค่ Level Skill ทั้งหมดบวก2นะครับ Level Skill ก็คือ Level ของการโจมตีปกติ การหลบหลีก การใช้สกิลพิเศษ หรือว่าการใช้สกิลต่อเนื่องนะครับ สมมติว่าสกิลของเราเป็นเลเวล1อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราอัพ Talent C แล้วนะครับ จะอัพเป็นเลเวล3นะครับ ต่อมาเป็น Talent D Dog นะครับ เมื่อเอเลนใช้การโจมตีแบบ Flash Freeze Teaming นะครับ ซึ่งคือการโจมตีปกติแบบสร้าง damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ หรือว่าใช้การพุ่งโจมตีแบบ Cold Snap นะครับ ซึ่งทั้งสองรูปแบบการโจมตีนี้นะครับ โดยปกติแล้วมันจะใช้ Flash Freeze Charge จำนวน 1 แต้มต่อการโจมตี 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามี Talent D แล้วนะครับ เอเลนจะฟื้นฟูพลังงานอีก 3 แต้มนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เรากดสกิลพิเศษแบบ EX ได้เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวพามาดูสกิลการโจมตีของ Talent นี้นะครับ อันนี้เป็นการโจมตีแบบ Flash Freeze Teaming ก็คือเราต้องเก็บ stack Flash Freeze Charge เพื่อเคลือบธาตุน้ำแข็งไปที่อาวุธก่อนนะครับ แล้วก็โจมตีปกติได้เลยนะครับ สกิลพุ่งโจมตี Cold Snap ก็เช่นเดียวกันครับ ต้องเก็บสถานะ Flash Freeze ก่อนนะครับ แล้วก็กด dash เพื่อโจมตีต่อนะครับ ทั้ง2สกิลนี้ก็จะทำให้ตัวเอเลนเนี่ยฟื้นฟูพลังงานได้เพิ่มขึ้นอีก 3 แต้มนะครับ นอกจากนี้นะครับเอเลนจะได้รับเอฟเฟกต์ shield ด้วย 1 ขั้นนะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้จะทำให้เอเลนเนี่ยสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก 15%เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 3 ชั้นด้วยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดเอเลนทับซ้อนครบ 3 ชั้นแล้วนะครับ จะสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก 45%เลยนะครับ ต่อมา Talent E ก็จะได้ Level Skill ทั้งหมดบวก2นะครับ จากเดิมตอน Talent C จะได้ Level Skill ทั้งหมดบวก2นะครับ ก็คือจาก Level 1เป็น Level 3นะครับ แล้วก็ตอนนี้ Talent E จะเพิ่มจาก Level 3เป็น Level 5นะครับ และสุดท้ายก็คือ Talent F นะครับ เมื่อเอเลนใช้สกิลพิเศษ EX นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ แล้วก็เมื่อใช้สกิลนี้แล้วนะครับ จะทำให้เอเลนเนี่ยได้ buff เพิ่ม cri damage อีก 30%เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ สกิลพิเศษ EX ของเอเลนก็คือสกิลนี้นะครับ เราต้องเก็บพลังงานให้เพียงพอก่อนจนการโจมตีรูปดาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินชมพูนะครับ จะทำให้เอเลนใช้ท่าสกิลพิเศษ EX ได้นะครับ ซึ่งหลังจากเราใช้ท่านี้แล้วนะครับ Talent F เนี่ยจะทำให้เอเลนเนี่ยสร้าง crit damage ได้เพิ่มขึ้นอีก 30%เป็นเวลา 15 วินะครับ อีกหนึ่ง buff ของ Talent F ก็คือเมื่อใช้การโจมตีแบบพิเศษ EX แบบ Shark Nami นะครับจะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้น 40%นะครับ ซึ่งโดยปกติสกิล EX Shark Nami เนี่ยไม่ต้องใช้ Flash Freeze Charge นะครับ แต่ถ้าตัวละครเรามี Flash Freeze Charge เก็บอยู่เนี่ยนะครับ จะทำให้สกิล damage เนี่ยแรงขึ้นอีก 20%ต่อ Flash Freeze Charge 1 แต้มด้วยนะครับ โดยท่านี้จะใช้ buff Flash Freeze Charge สูงสุดทั้งหมด 3 แต้มนะครับ นั่นแปลว่าเราจะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นสูงสุด 60%นะครับ สกิลพิเศษ EX Shark Nami ก็คือสกิลนี้นะครับ คือเราต้องเก็บพลังงานไว้เยอะก่อนเพื่อกดสกิลพิเศษ EX อันนี้จำนวน 2 ครั้งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ปล่อยท่า Shark Nami ได้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือ Talent F เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายของท่านี้อีก 40%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัวละครเรามี Flash Freeze Charge เก็บอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะเพิ่ม damage อีก 20%ต่อ Flash Freeze Charge 1 แต้มนะครับ ต่อมาเป็น Passive Skill ของตัว Ellen Joe นะครับ โดยตอนที่เอเลนชาร์จแล้วก็ปล่อยสกิลการพุ่งโจมตี Arctic Ambush นะครับ หรือว่าการใช้ Flash Freeze Charge เพื่อปล่อยสกิลการโจมตีปกติที่เป็นแบบธาตุน้ำแข็งนะครับจะทำให้ค่า crit damage เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ สกิล Arctic Ambush ก็คือเริ่มจากการที่เรากด dash ค้างไว้แล้วก็เข้าสู่สถานะ roaming นะครับ แล้วกดโจมตีค้างไว้เพื่อชาร์จแล้วก็โจมตีใส่เป้าหมายนะครับ ซึ่งนอกจากจะได้ crit damage เพิ่มขึ้นจาก passive แล้วนะครับ ยังสามารถเก็บ Flash Freeze Charge ได้ทั้งหมด 3 แต้มต่อการโจมตี 1 ครั้งด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเสริมพลังให้การโจมตีปกติของ Ellen Joe เนี่ยเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะได้ critical damage แรงขึ้นจาก passive ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นความสามารถเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราเล่นตัว Ellen Joe แล้วก็มีตัวละครธาตุน้ำแข็ง 2 ตัวนะครับ ตัวเอเลนจะสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก 7.5%นะครับ แล้วก็จะโจมตีศัตรูที่ติด stun แรงขึ้นอีก 12.5%ด้วยนะครับ agent ที่มีการโจมตีแบบธาตุน้ำแข็งก็อย่างเช่นไลเคออน มิยาบิ แล้วก็โซคาคุนะครับ อีกหนึ่งความสามารถเพิ่มเติมของเอเลนก็คือถ้าในทีมเนี่ยมีตัวละครที่มีการโจมตีแบบ slash 2ตัวนะครับ ตอนที่เอเลนใช้สกิลพิเศษ EX ถูกศัตรูแล้วนะครับ จะได้รับเอฟเฟกต์ Flash Freeze Charge เพิ่มขึ้น 1 แต้มด้วยนะครับ สกิลพิเศษ EX ของตัว Ellen Joe ก็คือ Tail Swipe นะครับ ที่เป็นการสะบัดหางโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ซึ่งท่านี้จะกดได้ตอนที่ปุ่มโจมตีรูปดาวขวาล่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินชมพูแล้วนะครับ ส่วนตัวละครที่โจมตีแบบ slash ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดาบนะครับ อย่างเช่นแอนบี้โซเจอร์เอเลเว่นแล้วก็เนโกมาตะนะครับ แล้วก็แก๊งธาตุน้ำแข็งเหมือนกันอย่างมิยาบิแล้วก็โซคาคุนะครับ ก็จะเป็น agent ประเภท slash เหมือนกันนะครับ สรุปในทางการเล่นของตัว Ellen Joe ก็คือโดยปกติเนี่ยเราต้องเก็บ stack Flash Freeze Charge ก่อนจากการใช้การพุ่งโจมตี Arctic Ambush นะครับ ซึ่งถ้าพุ่งโจมตีของ Arctic เนี่ยก็จะมี 2 แบบคือแบบชาร์จกับแบบไม่ชาร์จนะครับ แบบชาร์จคือมันจะได้ 3 แต้มทันที ส่วนแบบไม่ชาร์จเนี่ยจะได้แค่แต้มเดียวนะครับ พอสะสม Flash Freeze แล้วนะครับ การโจมตีปกติจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งมีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็งด้วยนะครับ แล้วก็เราจะตีตัวศัตรูที่ติดแช่แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งการโจมตีปกติจะทยอยเสีย Flash Freeze Charge ไปเรื่อยๆนะครับ พอ Flash Freeze Charge หมดแล้วก็ทยอยเก็บใหม่โดยการใช้พุ่งโจมตีนะครับ และถ้าเรามีพลังงานเพียงพอแล้วนะครับ ก็ทยอยกดใช้สกิลพิเศษกับสกิลพิเศษ EX นะครับ เพราะว่า Talent F จะทำให้ Ellen Joe ใช้สกิลเหล่านี้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ buff Critical Damage เพิ่มขึ้นหลังใช้สกิลนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำแนวทางการเล่นของตัวละคร Ellen Joe นะครับ ซึ่งเป็น agent ระดับ S ที่ในช่วง Closed Beta 2 เนี่ยมันอยู่ในตู้แบบจำกัดเวลาด้วยนะครับ ก็หวังว่าแนวทางการเล่นในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ